เฮ้ย นายมีสัญลักษณ์พรีเมียมได้ไงอ่ะ อยากได้บ้างอ่ะ
สัญลักษณ์พรีเมียมอย่างนั้นเหรออยากได้ก็ไปเติมเองสิ ที่ Premium เอ บี ซี Shop ร้านบริการ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม อุดหนุนกันเยอะๆนะ ลิงก์เพจใต้คลิป
อาช่วย เฮ้ย นายที่กำลังดูคลิปอยู่น่ะ นายสนใจซื้อของใน Shinobi Life งั้นเหรอ ถ้านายอยากซื้อ ก็ไปดูเอาใต้คลิปเลย ของทุกอย่างราคาถูกมาก Live Shop น่ะ มาซื้อกันเยอะๆ Discord ด้วยนะ Discord ใต้คลิป เย้ในที่สุดก็รู้หนาวสักที เฮ้ย ถ้าเกิดว่านายไม่ตื่นบทจะไม่ไปต่อนะ นั่นมันหิมะนี่นะ
หิมะเหี้ยอะไรอยู่ที่ประเทศไทย
เออว่ะ ไปประเทศอื่นดีกว่า เฮ้ย มาถึงคนแรกเลยแฮะ <coughs> ไอ้เหี้ยโควิด